ก่อนรับฟังทีเด็ดทีเด็ดบอลเต็งฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับขุนช้างบอลเด็ดทีเด็ดบอลเต็งบอลเดี่ยววิเคราะห์บอลนะครับประจำวันที่ 12 นะครับมีนาคม 68 นะครับโอเคครับจะเจอกันเช่นเคยนะครับวันนี้หยิบยกกันมาให้เช่นเดิมนะครับเน้นๆกันเหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนจะไปรับฟังนะครับฝากทุกท่านด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากได้ ตัวตึงตัวเน้นทีเด็ดตัวฟรีนะครับก็ add ไลน์เข้ามาหาขุนช้างได้ที่ @pc333 นะครับ add เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับที่ @pc333 นะครับมีแนวทางฟรีแนวทางเพิ่มเติมให้กันทุกวันที่ไลน์นี้นะครับผมโอเคครับมาดูกันครับคู่ที่ขุนช้างหยิบยกมาให้นะครับตรงนี้นะครับเป็น ตัวเน้นนะครับเป็นตัวตึงตัวเน้นก็ว่ากันได้นะครับแต่ก่อนจะไปฟังนะครับก็ฝากไว้หน่อยนะครับฝากไว้กับช่องทีเด็ดมัดรวมนะครับสำหรับท่านที่ชอบทีเด็ดนะครับในกลุ่มนี้นะครับมีทีเด็ดมัดรวมมาให้ทุกท่านนะครับสำหรับ3เซียนนะครับกลุ่ม3เซียนมีทีเด็ดบอลเต็งทีเด็ดมัดรวมวิเคราะห์บอลให้ทุกท่านอย่างละเอียดยิบนะครับนำทีมด้วยเฮนันโซโลเดียวนะครับที่นั้นเฮนันโซโลเดียวนะครับให้แม่นมากนะครับเขาทุกวันนะครับแล้วก็มีทางด้านของขุนช้างเองนะครับเข้าไปร่วมแจมกับเขาด้วยนะครับแล้วก็มีทางด้านของอาเจกเราตรงปิงนะครับอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ มัดรวมสเต็ปกันให้ทุกๆวันนะครับตั้งแต่สเต็ป2จนถึงสเต็ป6นะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับเอาละครับมาดูกันหน่อยครับ คู่นี้ครับน่าสนใจครับโอ้โหลีลนะครับจากฝรั่งเศสเปิดบ้านพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับวันนั้นเองนะครับทางด้านของดอร์ทมุนด์นะครับเปิดบ้านต้อนรับลีลนะครับทำได้เพียงเสมอ1-1เท่านั้นเองนะครับในบ้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับดอร์ทมุนด์ยิงนำไปก่อนนะครับยิงนำเขาไปก่อนนะครับแต่โดนตามตีเสมอได้ทันควันนะครับก็สถิตินะครับสถิติของ2ทีมกันตรงนี้นะครับสถิติทั้งหมดเองก็เป็นแบบนี้ครับ เจอกันมาทั้งหมดนะครับ3ครั้งนะครับ ไม่เคยชนะกันเลย <laughs> ไม่เคยชนะกันเลยตรงนี้นะครับจะเจอกันมาทั้งหมด3ครั้งล่าสุดก็เสมอเหมือนที่ขุนช้างบอกไปนะครับปี 2002 ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นกันครับปี 2002 ก่อนนู้น20 กว่าปีนะครับก็ทำได้เพียงกันเสมอกัน0-0แล้วก็1-1นะครับเล่นในบ้านดอร์ทมุนด์มากกว่านะครับดอร์ทมุนด์2ครั้งนะครับแล้วก็ดอร์ทมุนด์บุกไปในบ้านของลีล1ครั้งนะครับถ้าเล่นกันวันนี้คือค่ำคืนนี้ก็จะครบกันเป็น4ครั้งเท่านั้นเองนะครับก็มาดูกันนะครับว่าจะชนะกันได้หรือเปล่านะครับ เอาครับมาดูทางด้านของสถิติทีมเจ้าบ้านกันนิดหน่อยนะครับเป็นไงบ้างเอ่ย เจ้าบ้านนะครับทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์วันนี้ อ๋อขอโทษทีครับเจ้าบ้านลีลนะครับเจ้าบ้านลีลนะครับวัน ฟอร์มล่าสุดนะครับก็ชนะมา5ครั้งนะครับเสมอ2ครั้งแพ้3ครั้งนะครับทางด้านลีลเจ้าบ้านนะครับล่าสุดเอาชนะมงเบรเย่มาได้นะครับ1-0นะครับก่อนหน้านี้ก็เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เสมอครับแต่ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับลีลเคยชนะเฟเยนูร์ดนะครับเคยชนะเฟเยนูร์ดมาทั้งหมด6-0นะครับก็ถือว่าถล่มทลายกันเช่นกันนะครับก็เมื่อเดือน มกรานี่เองนะครับที่ผ่านมานะครับก็ฟอร์มทั้งหมดครับเปิดกันให้ดูตรงนี้นะครับ10นัดหลังสุดนะครับ10นัดหลังสุดเดี๋ยวมาดูทางฟอร์มการเป็นเจ้าบ้านกันบ้างนะครับวันนี้ลีลล์เป็นเจ้าบ้านนะครับขอดูหน่อยนะครับการฟอร์มการเป็นเจ้าบ้านทั้งหมดนะครับก็ ชนะทั้งหมด7ครั้งนะครับโอ้ถือว่าฟอร์มดีเลยแล้วครับชนะทั้งหมด7ครั้งนะครับเสมอ2ครั้งแพ้1ครั้งนะครับ ก็ถือว่าฟอร์มยังค่อนข้างแข็งนะครับในบอลของลีกฝรั่งเศสเองก็ทำได้ดีครับล่าสุดก็ชนะมา2เกมนะครับชนะมงเปเลียมา 1-0 เปิดบ้านชนะโมนาโกมา2-1นะครับก่อนหน้านี้แพ้ให้แก่เลออัพมานะครับ2-1เช่นกันนะครับก็ถือว่าฟอร์มยังค่อนข้างดีนะครับสำหรับทางด้านลีลล์นะครับ เดี๋ยวมาดูทางด้านทีมเยือนอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กันบ้างนะครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับก็ ฟอร์มนะครับ10นัดหลังสุดก็ ชนะ5ครั้งนะครับเสมอ2ครั้งนะครับแพ้3ครั้งนะครับฟอร์มก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ถือว่ายังค่อนข้างโอเคอยู่นะครับในบอลของลีกเยอรมันนะครับแต่ล่าสุดนะครับแพ้ให้แก่เอาบวกนะครับเสมอ ลีลล์ก็ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเรียกว่า2นัดที่ผ่านมาก็ยังหาคำว่าชัยชนะไม่เจอนะครับแต่ก่อนหน้านี้ก็ชนะไป2ครั้งนะครับเคยชนะ บุกถล่มไป เปิดบ้านถล่มยูเนียนเบอร์ลินไป6-0นะครับก็ถือว่าฟอร์มนะครับก็มาเป็นบางทีนะครับถ้าหลุดมาก็มาเต็มๆนะครับสำหรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับมาดูฟอร์มในการออกไปเยือนกันบ้างนะครับทำได้ดีหรือเปล่านะครับตรงนี้ ฟอร์มการออกไปเยือนของดอร์ทมุนด์นะครับทั้งหมดก็ชนะ5ครั้งพอๆกันนะครับชนะ5ครั้งเสมอ1ครั้งแพ้4ครั้งนะครับก็สถิติตรงนี้นะครับแต่ก่อนหน้านี้นะครับออกไปเยือนชนะซังเปาลีมา2-0นะครับก่อนหน้านี้แพ้แก่โบคุมไป 2-0 เช่นกันนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ชนะมา2นัดติดเช่นกันนะครับมาโดนแพ้โบคุมไป2-0ขัดไปนะครับตรงนี้น่าจะชนะ4นัดติดนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับก็นี้ก็เป็นฟอร์มยกตัวอย่างกันให้ดูนะครับ อันนี้บอลคนละถ้วยนะครับเป็นบอลคนละลีกนะครับก็มาเจอกันในแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งที่2นะครับเอาละครับมาดูราคากันหน่อยครับเป็นยังไงบ้าง ราคาเปิดกันมาตรงนี้นะครับมีอยู่2ราคานะครับคือราคาปอปานะครับราคาเสมอครบครึ่งนะครับแล้วก็ ราคา เสมอนะครับตรงนี้นะครับเปิดมาอยู่กัน2ราคาขอดูราคา ปอปากันก่อนเลยแล้วกันนะครับเสมอครบครึ่งครับเป็นยังไงกันบ้าง ราคานะครับราคาเปิดนะครับเสมอครบครึ่งนะครับค่อนข้างที่จะแข็งไปทางเจ้าบ้านอย่างลีลล์นะครับแข็งไปทางเจ้าบ้านอย่างลีลล์อยู่เพียง 0.7 กันหมดเลยนะครับอยู่ที่ 0.7 กันหมดเลยแน่นอนนะครับบอลไม่เคยชนะกันมานะครับก็ทีมไหนต่อก็ต้องแข็งตึงไปทางนั้นนะครับส่วนทีมเยือนเองก็ล้นๆไปนะครับล้นๆกันไปนะครับเป็นน้ำแดง-10ไปนะครับเดี๋ยวมาดูราคาเสมอกันหน่อยครับราคาเสมอนะครับให้มานะครับก็ โอ้แข็งตึงไปทางทีมเยือนนะครับตรงนี้แข็งตึงไปทางทีมเยือนอยู่เพียง 0.8 นะครับมี 0.9 เพียงบางสำนักนะครับส่วนของเจ้าบ้านก็ถือว่าเต็มครับเต็มล้นแดงไปเลยนะครับน้ำเต็มล้นแดงไปเลยโอเคครับเบื้องต้นเป็นราคา เปิดนะครับเดี๋ยวลองดูราคาไหลกันบ้างนะครับราคาไหลตรงนี้นะครับทั้งหมดนะครับเห็นที่แคบเปิดมาขยับกันหมดเลยเหลือเพียงราคาเสมอนะครับ บอลใกล้จะเตะแล้วก็ ถือว่ายังไงครับวันที่จะเตะแล้วก็ราคาไหลกันมาครับเพราะว่า ทีมไม่เคยชนะกันนะครับส่วนมาดูน้ำกันหน่อยนะครับมาดูน้ำกันหน่อยนะครับโอ้น้ำติดไปทาง-10กันหมดเลยนะครับอยู่เพียง 0.9 เท่านั้นเองนะครับเหลือเพียงน้ำ-10กันหมดเลยนะครับก็ถือว่า ตรงนี้ครับอยู่ที่ 0.9 คนออกราคาอาจจะมองว่า ทีมอาจจะเสมอนะครับอาจจะเสมอก็เป็นไปได้นะครับด้วยราคากันออกมาราคาแบบนี้นะครับเท่ากันหมดเลยนะครับฟิลฝั่งไหนก็ อยู่ฝั่งไหนก็เท่ากันนะครับเสมอ ถ้าเสมอก็ไม่มีสกอร์ อาจจะเป็นไปได้ครับหรืออาจจะมีสกอร์ 1-1 ครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวขอมาดูกันที่ราคา หน้างานราคาหน้างานกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไง หน้างานทั้งหมดนะครับเปิดมาตรงนี้นะครับโอ้โหราคาเสมอจริงๆนะครับคู่นี้เตะกันเวลา เที่ยงนะครับเที่ยง 45นะครับแต่เวลาในนี้เป็นเวลานอกนะครับเลยเร็วไป1ชั่วโมงนะครับก็อย่างที่บอกครับลีลเปิดบ้านนะครับต้อนรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ แมตช์แล้วเสมอกันมานะครับแมตช์แล้วเสมอกันมา 1-1 ดอร์ทมุนด์ยิงก่อนนะครับราคาเปิดมาเสมอแต่น้ำครับน้ำเท่ากันจริงๆครับอยู่ ที่ 0.9 ลบน้ำลบ10นะครับน้ำลบ10ก็อยู่ฝั่งละ9ครับอยู่ตรงนี้ฝั่งละ93นะครับอยู่แล้วฝั่งละ93ครับหน้างานจริงถึงเวลาใกล้เตะอาจจะมีขยับหรือไม่ขยับก็ต้องมาลุ้นดูกันอีกทีนะครับแต่ตอนนี้อยู่ที่93นะครับอยู่ที่ฝั่งละ93นะครับโอ้โหตรงนี้เดี๋ยวมาดูราคารองกันมานิดนึงครับราคาปอปาครับอยู่ที่แข็งตึงไปทางเจ้าบ้านโอ้ลดลงมาหน่อยครับเหลือ 0.66 นะครับ 0.66 โอ้ราคาออกแบบนี้นะครับราคาออกแบบนี้ ถือว่าเอียงไปทางเจ้าบ้านนะครับก็แน่นอนแหละครับเจ้าบ้านเล่นในบ้าน <coughs> เจ้าบ้านเล่นในบ้านก็ต้องแบบนั้นแหละครับแต่ว่าด้วยทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นที่ขุนช้างดูมานะครับก็ ขอดูราคาสูงกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปตัดสินใจนะครับไปทางไหนสูงเปิดมาที่2ลูกควบลูกครึ่งนะครับแล้ว2ลูกครึ่งนะครับแล้วก็2ลูกครึ่งควบ3นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับเปิดมาไม่ถึง3ลูกนะครับแบบนี้การออกราคาอาจจะมองว่าคู่นี้อาจจะยิงกันไม่ถึง3ลูกนะครับเพราะสถิติแล้วยังยิงกันมาไม่ถึงนะครับก็สำหรับคนที่ชอบ under นะครับขุนช้างว่าไปได้นะครับสำหรับคนที่ชอบต่ำนะครับหรือ under นะครับ ต่ำหรือ under นะครับขุนช้างว่าไปได้นะครับปลอดภัยไปราคานี้ครับ ปลอดภัยไปราคานี้ครับปลอดภัยนะครับไปตรงนี้นะครับส่วนคนที่ชอบ over นะครับ over นะครับ อาจจะต้องลุ้นเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ถ้าให้ปลอดภัยนะครับไปตรงนี้นะครับสำหรับ over นะครับแต่ถ้าชอบต่ำไปต่ำได้เลยนะครับขุนช้างว่าเกมนี้น่าจะออกต่ำไม่เกิน2ลูกครับไม่น่าเกิน2ลูกนะครับหรือว่าอาจจะสกอร์นี้ เหมือนเดิมนะครับหรืออาจจะไม่ยิงเลย อาจจะเป็นสกอร์นี้ก็ได้ครับแต่ถ้าให้เลือก พรรคเลือกพวกตอนนี้นะครับขุนช้างขอมองไปทางด้านทีมเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับขอ มองไปทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เพราะว่าดอร์ทมุนด์วันนั้นเจอยิงในบ้านมา1ลูกนะครับเจอยิงในบ้านมา1ลูกจบกันที่สกอร์เสมอ 1-1นะครับวันนั้น แต่วันนี้นะครับถ้าจบสกอร์เสมอ 0-0 นะครับอาจมีผลนะครับ กับทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับอาจจะยุ่งเหยิงนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้การบุกของดอร์ทมุนด์น่าจะดีกว่านะครับน่าจะทำการบ้านมาดีกว่านะครับน่าจะ เอาชนะลีลล์ได้หรือไม่ถ้าจบเสมอก็ยังเสมอตัวครับขอให้ทุกท่านนะครับลองวิเคราะห์กันดูอีกที่นะครับย้ำไปอีกทีแต่สำหรับขุนช้างนะครับขุนช้างก็เลือกไปทางฝั่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับราคาตรงนี้นะครับ ชอบก็จิ้มตามนะครับขัดใจก็สวนกันได้เลยนะครับไม่ว่ากันนะครับเห็นต่างก็ไม่ว่ากันนะครับเป็นเพียงบทวิเคราะห์จากสถิติแล้วก็ราคาที่เปิดกันให้ดูตรงนี้ทั้ง3ราคาไม่ว่าจะเป็นราคาเปิดราคาไหลแล้วก็ ราคาหน้าเสือหน้างานกันนั่นเองนะครับโอเคครับ อันนี้เป็นบทสรุปของ บอลเต็งวันนี้นะครับที่ขุนช้างเปิดให้ทุกท่านดูกันตรงนี้นะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับขอเลือกไปทางฝั่งเจ้าบ้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับโอเคครับฝากไว้กันหน่อยนะครับสำหรับทุกท่านที่อยากได้ทีเด็ดตัวฟรีเพิ่มเติมนะครับอยากได้ทีเด็ดตัวฟรีเพิ่มเติมนะครับก็ add ไลน์หาขุนช้างได้ที่ @pc333 นะครับตัวตึงตัวเน้นนะครับอยู่ในไลน์ตรงนี้นะครับมีให้กันทุกวันนะครับฟรีนะครับ add เข้ามาฟรีเลย add เข้ามาฟรีเลย add เข้าหาขุนช้างได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับท่านที่ชอบทีมไหนนะครับชอบเจ้าบ้านลีลล์ก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับพิมพ์1เข้ามาสำหรับเจ้าบ้านนะครับชอบทีมเยือนตามขุนช้างมาก็พิมพ์2ครับหรือมีทีมในใจชอบไปทีมไหนนะครับสำหรับคืนนี้นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับมีให้เลือกหลายตัวก็พิมพ์มาบอกกันได้นะครับใต้คอมเมนต์นะครับใต้คอมเมนต์เลยพิมพ์มาบอกกันได้นะครับแล้วอย่าลืมนะครับ add ไลน์หาขุนช้าง add ตรงนี้นะครับนี่ครับตรงกระพริบกระพริบตรงนี้นะครับ @pc333 ตรงนี้นะครับ add เข้ามาพูดคุยพูดเล่นกันได้หรืออยากให้ขุนช้างวิเคราะห์ตัวไหนให้ฟังเป็นการส่วนตัวก็บอกกันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ตัวตึงตัวเน้นให้ตัวนี้นะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมเยือนนะครับฝากไว้นะครับ1ตัวก็สุดท้ายแล้วนะครับจะเจอกับคลิปดีๆกับขุนช้างได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวมาลุ้นผลกันด้วยนะครับว่าพรุ่งนี้ผลออกมาเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับนี้ไปแล้วนะครับโชคดีมีชัยนะครับทุกท่านไปนะครับสวัสดีครับ
สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณชื่อเสียงน้องมาลือลั่นดังโจทย์ยันกันทั้งทั่วกรุง เพราะเขาประกู